ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท.โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ นี้ฮาวค่ะ รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้ยังเพลิดเพลินตามเส้นทางสายไหม in China กันเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้น้ำพึ่งและคณะนอนในรถไฟ จนมาถึงสถานีเมืองหลานโจวในตอนเช้า เพื่อเตรียมตัวเที่ยวบนเส้นทางสายไหมกันต่อค่ะ
ถึงหลานโจวแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแม่น้ำฮวงโหนะคะ Yellow River ค่ะ
หลานโจวเป็นเมืองเอกของมณฑลกานซู เป็นเมืองที่แม่น้ำเหลืองไหลผ่านเข้ากลางเมือง และขนาบด้วยขุนเขาเป็นแนวยาวค่ะ เมื่อเกิดเส้นทางสายไหมขึ้น หลานโจวก็เพิ่มความสำคัญเป็นชุมทางตะวันตก ที่นักเดินทางจะต้องแวะพักก่อนมุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งทะเลทรายค่ะ ปัจจุบันเมืองนี้ได้รับการพัฒนาด้านเกษตร และอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เมืองที่เคยคึกคักในอดีต เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นเมืองแห่งความเจริญด้านธุรกิจ และอุตสาหกรรมในยุคใหม่ไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเสน่ห์ของอดีตก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ
อ้าวอิ่มแล้วหรือยัง อิ่มแล้วครับ มีพลังแล้วใช่ไหม ไหนไหนลองโชว์พลังให้ดูหน่อยดิ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่น้ำพึ่งจะบอกพร้อมกับบอกกับคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปชมแม่น้ำพวงเหอหรือแม่น้ำพวงโหที่เราเรียนกันตอนสมัยเด็กๆนะคะ แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Yellow River ค่ะ แม่น้ำนี้นะคะเป็นแหล่งรวมอารยธรรมที่เก่าแก่นะคะ ซึ่งเป็นอารยธรรมทั้งของประเทศจีนและรวมไปถึงอารยธรรมของโลกด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปแล้ว พี่ยังมีคำถามปริศนา เดี๋ยวเราไปเอาโอกาสหน้ายังไม่ถามตรงนี้ ยัง เยอะ
การเดินทางละริมฝั่งแม่น้ำฮวงเหอหรือฮวงโหที่ไหลผ่านกลางเมืองหลานโจวมีความหมายขึ้นมากค่ะ และตอนนี้เราก็จะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำฮวงเหอแล้วค่ะ มีบันทึกว่าการสร้างสะพานมีมาหลายครั้งแล้วนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสะพานเหล็กแห่งแรกของประเทศจีน อายุก็100 กว่าปี มีชื่อปัจจุบันว่าซงซานเถี่ยเฉียว อันเป็นชื่อของด็อกเตอร์ซุนซงซาน หรือด็อกเตอร์ซุนยัตเซนนั่นเองค่ะ นี่คืออนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญที่เคยเดินทางตามเส้นทางสายไหม ผ่านมายังเมืองหลานโจวแห่งนี้ค่ะ สร้างไว้อย่างโดดเด่นริมฝั่งแม่น้ำ ไม่ต้องบอก ทุกคนก็รู้ว่านี่คือรูปของพระถังซัมจั๋งกับบรรดาศิษย์เอกทั้งหลาย ที่ดันด้นไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาสู่แผ่นดินจีนนั่นเองค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะก็เป็นกังหันวิทย์น้ำโบราณเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะคะ ที่อยู่ริมน้ำพวงเหอนะคะ แล้วก็เวลานักท่องเที่ยวมาก็จะมาถ่ายรูปกับ กังหันวิทย์น้ำยักษ์ เนี่ยแหละค่ะ
กังหันวิทน้ำโบราณที่เรียกว่าสุยเชอ เคยเรียงรายอยู่สองฟากฝั่งของฮวงเหอในอดีตค่ะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชาวจีนสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตและการเกษตรนะคะ ดูสิคะ พลังธรรมชาติยังต้องยอมให้กับพลังสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้เลยค่ะ
เราจะไปดูนะคะเขาปล่อยแพที่เป็นแพหนังแกะค่ะเขาจะใช้หนังแกะนั่นนะคะ มาแล้วก็เป่าลมแล้วก็ทำเป็นแพเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าแพลูกบวบนะคะ ซึ่งทำมาจากหนังแกะค่ะก็เวลาเขานะคะเชือดแกะแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อไปปรุงอาหารค่ะ แล้วส่วนหนังเนี่ยนะคะเขาก็จะลอกมาเนี่ยลอกให้แบบเนี่ยเลยนะคะ มีเป็นผงเป็นขาออกมาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป่าลมที่ตรงขามันนะคะ แล้วก็เอามาเป็นแพ แพหนึ่งเนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตัวค่ะ แพหนึ่งต้องใช้แกะถึง13 ตัวทีเดียวนะคะ
แพหนังแกะหรือที่เราเรียกกันว่าแพลูกบวบตามแบบของคนไทยนี้นะคะ คือพาหนะที่ชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำฮวงเหอในอดีต ใช้เดินทางไปมาหาสู่กันค่ะ แสดงว่าชาวจีนเขาฉลาด รู้จักประยุกต์เอาของใกล้ตัวมาใช้ประโยชน์นะคะ และแม้ว่าทุกวันนี้จะมีสะพานข้ามสะดวกสบายแล้ว แต่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นความรู้ และเป็นกิจกรรมสนุกๆให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองนั่งเป็นประสบการณ์ที่สนุกตื่นเต้นดีค่ะ
ฮีโร่ค่ะ มีคนบอกว่าเนี่ยกลายเป็นฮีโร่เลย แกนค่ะแกน พนักงานที่ออฟฟิศค่ะ เห็นเขาลง ไม่กล้าลงอ่ะเขาก็ชวนกันอยู่นะว่าใครจะลงใครน้ำมันเชี่ยวมากเลยอ่ะ ดูสิตกลงตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะลงแต่แรกๆไม่กล้าลง เป็นตัวแทนของทุกคน
อนุสาวรีย์ฮวงเหอมู่ซิงหรือมารดาแม่น้ำเหลือง เป็นผลงานศิลปะที่สลักขึ้นมาจากหินแกรนิต ฝีมือของศิลปินหญิงชาวจีนท่านหนึ่งค่ะ มัคคุเทศก์เล่าประวัติให้น้ำผึ้งฟังว่า มีภูเขาลูกหนึ่งรูปร่างคล้ายผู้หญิงนอนแบบนี้ อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำฮวงเหอ ชาวบ้านจึงเรียกภูเขานั้นว่าเป็นมารดาแม่น้ำเหลืองนะคะ ศิลปินผู้สร้างจึงนำหินจากภูเขาลูกนั้นมาสลักเป็นรูปมารดา ซึ่งหมายถึงแม่น้ำเหลืองกับบุตร ซึ่งหมายถึงคนจีนค่ะ ความหมายก็ตรงตัวเลยค่ะว่า แม่น้ำสายนี้เป็นผู้ให้ชีวิต และเปรียบเป็นแม่ของชาวจีนนั่นเองค่ะ
อ้าว มาแล้วอ๋อมีใครนะที่พี่บอกว่าผ่านไปแล้วเนี่ยใคร มีสองคนนะ เพราะฉะนั้นนะ
เล่นด้วยไม่ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นนะ ในส่วนที่เหลือฟังให้ดีๆคำถาม สะพานเหล็กแห่งแรกของหลานโจวทอดข้ามแม่น้ำฮวงโหหรือฮวงเหอ ชื่อ จงซานเถียเฉียว ที่ได้มาตั้งชื่อตามนามผู้ใดในเมืองจีน คำใบ้นี่นะบอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นบิดาแห่งจีนใหม่
จีนใหม่
จีนใหม่ อ่ะใบ้นิดนึงมีด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ซุนยัตเซน
อันน่า นี่คิดเอายังนี่คิดเอาอ่ะนี่คิดเอาอ่ะ ยยังคิดไม่ทันเหรอ
คาเจ้อะคาเจ้อะ
ฮะ อุตส่าห์บอก
แค่ข้างหน้า
อุตส่าห์บอกคำว่าด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ผ่านไปแล้วอีกคนหนึ่ง
ตอบแล้วว่าเป็นเปาบุญจิ้นอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องเสียใจเรายังมีคำถามต่อไปอีกเดี๋ยวเมืองหน้านะ ตอนนี้รีบเดินทางดีกว่าเพราะว่าเราต้องเดินทางไปประมาณอีกชั่วโมงเศษๆ70 กิโลไปสนามบิน ไปเฉินตูกันเถอะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
เอาละค่ะตอนนี้นะคะน้ำพึ่งก็มาถึงเมืองเฉินตูแล้วนะคะเมืองเฉินตูเนี่ยนะคะอยู่ในมณฑลเสฉวนค่ะแล้วพอมาถึงที่นี่นะคะทางทริปของเราเนี่ยนะคะเขาได้จัดให้เรามาชมร้านขายยาสมุนไพรนะคะซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่ของเมืองเฉินตูค่ะเรามาคุยกับทาง ไกด์ท้องถิ่นเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าอาจจะให้ข้อมูลได้ดีกว่านะคะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโก้เนาะเรียกคุณโก้พูดภาษาไทยเก่งมากเลยนะ
ครับ ครับ ผมก็ได้นิดหน่อยครับ
ค่ะคุณโก้คะที่นี่เนี่ยนะคะเป็นร้านขายยาที่เก่าแก่
ใช่ครับเก่าแก่ที่สุดในของมณฑลเสฉวนกับเมืองเฉิงตูนะครับ
เป็นยาสมุน ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเป่าสู้ถังนะครับ
ค่ะที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
โอ้ที่นี่นะที่น่าสนใจคือยาสมุนไพรกับที่ยาที่เรียกว่าโพหิมะเป็นที่ชื่อเสียงดังที่สุดในประเทศจีนนะครับ
ครีมบัวหิมะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่บอกว่าเวลาคนเจออะไรที่ จับของร้อนหรือของที่มันลวกอะไรเงี้ยแล้วเราใช้บัวหิมะ
ยกด้วงแล้วก็ยุงกับผิวปัญหาเกี่ยวกับผิวอะไรอย่างนี้ก็แก้ได้หมดนะครับ
กินแล้วสภาพคุณจะช่วยช่องคอแก้ร้อนในค่ะดูแลเส้นผมฟังเส้นผมป้องกันผมร่วงผมขาวค่ะ
วันนี้ได้มาถึงแหล่งเลยเดี๋ยวว่าจะซื้อกลับไปเหมือนกัน หลังจากที่น้ำพึ่งได้ไปเยี่ยมชมร้านยาสมุนไพรชื่อดังและเก่าแก่แล้วนะคะวันรุ่งขึ้นคณะของเราก็ได้เข้าชมร้านผ้าไหมที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เลือกชมและก็เลือกซื้อกันจุใจเลยล่ะค่ะที่เป็นเช่นนี้น้ำพึ่งขออธิบายนิดนึงนะคะว่าทางการจีนเขามีข้อบังคับให้มัคคุเทศก์ต้องนำนักท่องเที่ยวเข้าชมผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของแต่ละเมืองด้วยนั่นเองค่ะ
แต่นับเป็นกุศโลบายทางการค้าและการเผยแพร่วัฒนธรรมที่ชาญฉลาดไม่เบาเลยนะคะ ที่สำคัญถูกใจนักท่องเที่ยวอีกต่างหากค่ะ
โห คำถามก็ตอบไม่ได้
อืม
ต้องจ่ายตังค์เองปะเนี่ย ไม่มีตังค์อะเนี่ย ตั้งกี่หมื่นอะโอ้โห
พี่ยืมก่อนไหม ไม่มั้งไม่ <laughs> ไม่นะแต่เราของเรายังมีซองสุดท้ายอยู่เนี่ย
แล้วไงอ่ะ ตอบไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ โหเดี๋ยวเลยไม่ต้องเลย พี่เปิดกันสองคน แล้วหนูตอบได้กันสองคนแล้วหนูตอบไม่ได้หนูก็จ่ายคนเดียวดีห้ามเปิด
เน่
ต้องบอกคำตอบกันนะ
ได้อะไรกันบ้างหรือเปล่าฮะทำไมไม่เข้าไปซื้อเนี่ยอุตส่าห์พามาตี้เป่าซื้อนะ
พี่ให้หนูซื้อ
ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลย
คำถามก็ตอบไม่ได้ เดี๋ยวจะต้องจ่ายอีกครึ่งนึงหนู
หนูเลยเที่ยวไม่ลงเลยนะเนี่ย
โอ้ เสียโอเสียโอเสียโอเสีย โอเสีย ไม่ต้องเสียใจไม่สังเกตเลยว่าตอนแรกเนี่ย พวกหนูตอบถูกกันทุกคนเลยแล้วก็มี
ไม่เนี่ยไม่ถูก
เจ้านี้ไม่ถูกอยู่แค่คนเดียว แต่นี่กลับรอดตัว
ใช่
อ้าวก็คือแบบว่าให้สนุกสนุกไงคือยังไงยังไงแล้วเนี่ยนะก็คือเล่นให้มันมีแบบสีสันเท่านั้นเองยังไงไงพี่ก็พาพวกหนูมาเที่ยวอยู่แล้วมา
แต่ว่าพี่จ่ายให้หนู
พี่เป็นคนใช่ ใช่ค่ะ
พี่รู้ป่ะคะว่าพวกหนูเป็นคนยังไง
ฮะ เป็นคนที่คิดมาก
พวกเรา
มาจากไหนอ่ะ
หนูนึกว่าต้องตอบคำถาม
ฮะ
นี่ไง
คำถามไม่มีแล้วเลิกแล้ว อ้าว
ซองสุดท้ายซองสุดท้าย
นี่ แล้วมันมาได้ยังไงผู้หยิบยื่นสิ่งดีย่อมได้สิ่งดีตอบแทนเมื่อท่านมีใจเมตตาต่อพนักงานพามาท่องเที่ยวแดนมังกรไกลโพ้นเราก็ขอชื่นชมยินดีอย่างจริงใจโดยอุปถัมภ์ดูแลคณะของท่านนับแต่เริ่มเดินทาง หากประสงค์จะทราบสิ่งใดขอแม่นางจงไปพบผู้อาวุโสที่สุดในครั้งนี้อันใดที่ท่านสงสัยจะกระจ่างใจในที่สุดที่พี่บอกกับนิดอะจำได้ไหมบอกว่าให้นิดอะจัดการจ่ายเงิน
อ่า
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็เข้าใจว่าอ่ะนึกว่าพี่จะใช้การ์ดของพี่ไงคะ
อ่ะแล้ว เท่ากับว่าที่เรามาได้ครั้งนี้ก็ต้องมีคนเนี่ยจ่ายค่าเดินทางให้เราอะสิใช่ป่ะ
นี่เขาบอกว่านี่ไงผู้อาวุโสที่สุดในครั้งนี้
ผู้อาวุโสที่สุดในครั้งนี้
ไม่ใช่พี่เหรอ
อีก ปากไม่ดี นี่อาวุโสกว่าอีก วันนี้จ่ายเลยครับ เปิดแล้วพี่ ผู้อาวุโสเหรอ พี่พาท่านแม่มาไง แม่ โอ้โห แม่เซอร์ไพรส์หนูแม่ก็ไม่บอกแม่ขอบพระทัยมากเลยค่ะ ที่แม่ดูแลหนูแล้วก็ดูแลทีมงานทั้งๆจริงๆแล้วเนี่ยหนูเป็นคนชวนแม่มาแล้วหนูตั้งใจว่าจะเลี้ยงแม่นะเนี่ยแต่แม่กลับมาเลี้ยงหนูแทนนี่ขอบพระทัยค่ะจุ๊บจุ๊บ
แม่ก็ดีใจ ที่ ได้มากับลูกแล้วกันเนี่ยคณะนี้ทั้งหมด
ค่ะ
น่ารักความน่ารักเนี่ยอาจารย์น่ารักที่สุด
โอ้ยอาจารย์เหรอคะทำไมอะคะ
อาจารย์ที่จะอาจารย์
ต้องเป็นอาจารย์วิสิตแน่ๆเลยอาจารย์คะขอบคุณมากค่ะ
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ ผมเป็นไม่ผมสงสัยอาจารย์นี่อาจารย์มาเทือง
อ๋อไม่ใช่อาจารย์วิสิตเหรอคะ
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ค่ะโอ้ยอาจารย์เทืองค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จริงๆครับผมไม่ใช่กับผมแน่นอนครับ
งั้นต้องมีอาจารย์ท่านอื่นแล้วล่ะครับ
อาจารย์ที่น่ารักมากก็คืออาจารย์สมชาย
อ๋อ ครั้งนี้ที่เรามาได้นี่ก็เพราะอาจารย์สมชายเหรอคะ
และแล้วช่วงเวลาแห่งความประทับใจตลอดการท่องเที่ยวย่ำรอยเส้นทางสายไหมของน้ำผึ้งและผู้ร่วมเดินทางทุกคนก็สิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะหวังว่าการถ่ายทอดประสบการณ์ของเราผ่านทางรายการตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีคุณค่าและสร้างความอิ่มเอมใจต่อคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิมทางช่อง 3 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ใจเจียนค่ะ